ต่อนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ นี่มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ กับเกาะ Part 3เนาะ ผมก็ได้ทำ ท่าเรือกากๆมาแล้วนะครับ นี้ทีนี้ โอ้ยเสียงหาย ทีนี้คือ แหลกว่ะ โอ้ยแหลก สักครู่ครับ ทีนี้คือผมต้องการหินเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อมาทำจุดเกิด monster ผมได้ทำการ ไปหาหินมาแล้ว ผมก็ได้ชุดเกราะได้เนื้อซอมบี้อะไรนิดหน่อยนะ ได้เหล็กมา 64 อัน หิน 64 ถ่าน 61 ผมได้ lapis มาด้วยครับ ผมจะทำการผสมสีแกะ บางคนยังไม่รู้นะว่า lapis ทำอะไรได้เนาะ คือมันเอาไว้ผสมสีแกะนะ เนาะ มีเบ็ดอยู่ตกปลาไม่ได้สักตัว เฮ้ย ทอด ลืมทอด คือจุดเกิด monster คือต้องทำให้มันมืดๆนะครับ ถ้ามันไม่มืด คือมันจะไม่เกิด หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นลานกว้าง ทำลานกว้างมืดๆ เพื่อให้ monster เกิด เนาะ เอาก็เข้าใจกันนะครับ เอ้ยแหลก โอ้ย ไหนว่าประตู ทำประตูด้วยนะ ทำให้มันเรียบข้างใน เอ้ย ข้างนอกเรียบ นะ เพื่อให้ monster มันติด เอ้ย ใช่ไหมวะ จำไม่ได้ว่าทำไงวะ ทำการสร้างจุดเกิด monster ครับ ผมว่าได้วางโครง เอ้ย ยังไม่ได้วางโครงสร้างเลย นะ จะมาทำแบบสดๆ เสียงก็ไม่มีนะครับ เสียงหาย เสียงผมหาย โอ้แหละ ทำตรงนี้ ผมก็ได้ทำการขยายฟาร์มข้าวนะครับ ต่อไปครับ แหลกว่ะอยู่ในน้ำแหลกครับ ขึ้นดีกว่า ในน้ำโคตรแหลกอะบอกให้ ไม่โดดว่ะ โอ้โห แหลกขั้นสุดยอดครับ เสียงผมก็หายด้วย ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบมานิดนึงเนาะ ทำการหาหิน แล้วก็ได้ทำจุดเกิดสัตว์นะครับ เหลือแต่จุดเกิดมอนเตอร์ จุดเกิดมอนเตอร์นี่ ต้องให้มันห่างจากเกาะนิดนึง ความมืดเริ่มมาเยือน โอ้ยแหลก เนี่ยครับ มันจะแหลกแบบเนี้ย ผมจะอัดวิดีโอ ประมาณคลิปละ10 นาทีกว่าๆ เพราะเน็ตไม่ค่อยดี มันมืดแล้วครับ นอนก่อน ที่นอนอะ ที่นอนรกนะ ที่นอนไม่ค่อยรก <sighs> เครียดเลยครับ จังหวะนี้ <coughs> ไม่ค่อยมีเสียงนะครับ โอ้ย โอ้ย อย่าแหลกดิ ไม่เอา ไม่แหลก ไม่เอา เจ็บ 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 นะครับ ทำ ยาว ประมาณเท่าไหร่ดีวะ อุ้ย ปัญหาคือแหลกแล้วมันจะตกน้ำนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน Spawn มอนเตอร์ เนาะ ถ้าผมพูดเบาไปขออภัยนะ พอดี ไม่ค่อยมีเสียง นั่นคือจุดเกิดสัตว์ สัตว์มันก็เกิดแล้วเนาะ วัวเกิดตัวเดียวอ่ะ ผมยังผสมพันธุ์มันไม่ได้เลย เสียงก็เบาอีกต่างหาก เสียงผมเนาะ เสียงผม โอ้ย จะตกอะไรนักหนาวะ ก็นะ น่าจะเล่นให้จบภายใน part 7 part นะ เพราะถ้าเลยสัปดาห์นี้ไปแล้วคงจะไม่ว่าง เพราะไหนจะเปิดเทอมอีก ปวดหัว ปวดหัวเลยนะครับ เก็บ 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 ก็จะมีเสียง โอ้ย จะแหลกไปถึงไหนวะ สักครู่ 7 นาทีละ ทำไปแป๊บเดียว 7 นาทีแล้วเหรอ Spawn มอนเตอร์ยังไม่เสร็จเลยนะ ไม่เป็นไร ค่อยมาต่อ part 4จะแหลก map generate สักครู่ครับ เพื่อไม่ให้มันแหลก โอเคครับ map generate แล้ว ก็ขอแค่ spawn monster เสร็จพอ ก็ไม่เอากว้างมากหรอก คือถ้ากว้างมากคือมันจะเกิดเยอะ แล้วปัญหาคือ creeper ครับ creeper คิดดูครับ ปัญหาคือ creeper ครับ เป็นลานกว้างให้ monster เกิด หลักการง่ายๆครับ ผมไม่ทำหรอกไอ้ creeper tower ไม่จำเป็น ทำแค่ลานกว้างพอ แค่นี้มันก็เกิดให้แล้ว สัก ให้ spawn monster เสร็จ โอ้ย เห็นไหมครับ มันจะตก เครียดเลยครับ Part 4ก็นะจะอัดตอนเย็นๆนู่นแหละ วันต่อวันผมจะทำ2 part ให้มันจบ เพื่อทำการไม่ให้ตกครับ ทำให้มันใหญ่ๆ ก็ น่าจะพอแล้วเนาะ สัก10 นาทีกว่าๆแล้ว เอา เฮ้ย แหลกนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ